สวัสดีค่ะ ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์เราพาทุกคนทุกท่านนะคะ ก็มาต่อ ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์ต่อเป็น EP ที่2นะคะ ตอนนี้เราอยู่ฝั่งโซนที่ตะวันออกนะคะ หลายคนหลายท่านนะคะ อันนี้จะเป็นก็มาเลือกผ้าไหมสีดำกันเยอะเลยนะคะทุกคน เลือกร้าน มากมาย อันนี้จะเป็นของ แม่ลำไพจารัตนะคะ
อ๋อน้ำเงินน้ำเงินฟ้า น้ำเงิน
นะคะทุกคน
ว่ามาให้ดู
นี่ ลำไพจารัตนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ ล็อก055ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะผ้าไหมสวยงามค่ะทุกคนอยู่ตรงจุดนี้นะคะ เนี่ย อันนี้ก็จะเป็น เนี่ย ค่ะเรื่องมากมายเลยนะคะทุกคน นี่ คนมาเยอะค่ะ เจอทุกร้านเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นร้านแม่เพลินจารัตนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูว่าวันนี้ร้านแม่เพลินมีโทนดำจำหน่ายเยอะไหมนะคะทุกคน แต่เราอยู่จบร้านแม่เพลินนะคะ แม่เพลินสวัสดีค่ะค่ะโอ้ นะคะทุกคน ลูกค้ามาเยอะนะคะ วันนี้หนูมาผ้าฝ้าย <laughs> ฝ้ายดำ
แม่อยู่ที่ล้อแม่สเก้าแน่
อะไรนะคะทุกคน
นี่สเก้าทำไม
อ๋อค่ะ ร้านแม่เพลินจารัตนะคะ ล็อก029ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะของแม่เพลินจารัตก็มาเลือกซื้อผ้าไหมกันได้เลยนะคะ มีรองรับทั้งสี เนี่ยโทนสีดำก็มีสีพื้นนะทุกคนขายใน ราคาส่งราคาย่อมเยานะคะทุกคน นี่กลุ่มนี้จะเป็นร้านใหญ่นะโซน3ร้านนี้จะเป็นร้านใหญ่
ซื้อกระเป๋าเดี๋ยวซื้อกระเป๋าให้แม่ยายหน่อยดูกระเป๋า
นะคะ คนที่ไหนเนี่ย ประเทศอะไร <laughs> ลูกค้าทายเขาเลย ทักทายหน่อยฮัลโหลสวัสดีค่ะนะคะ เชื่อ ใช่ประเทศไหนคะ อเมริกา โอ้ น่ารักมาก มาเที่ยวตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์ขอบคุณนะคะ อุดหนุนไปเยอะๆนะคะให้อเมริกานะทุกคน <laughs> คนเราคนมาจากอเมริกาแม่ มาจากสหรัฐอเมริกานะคะทุกคน โอ้วันนี้มี ลูกค้ามาเยอะเลยค่ะทุกคนนู่นมาเยอะค่ะเลย นะคะ แต่ละร้านนะคะ เดี๋ยวเราไป เนี่ย ชาวมาจากอเมริกา นะคะ ตลาดนัดผ้าไหมก็เดินซื้อผ้าไหมกันนะคะ หลากหลายเลยนะคะ ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะ นี่ครับจากประเทศอเมริกานะคะ อย่าลืมนะคะแวะมาล็อกผ้าไหม แม่เพลินจารัตนะคะล็อก029ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะ โทร 0646978370 0646978370 นะคะ สั่งจองผ้าไหมกันได้เลย มาได้ทุกวันเสาร์โทนดำ ช่วงนี้ก็จะมีผ้าดำก็มีรองรับอยู่นะคะ ทุกคนเนี่ย หลายลายเลยนะคะ หลากหลายเลยนะคะ ชอบแบบไหนก็มาได้นะ เดี๋ยวจะมีผ้าลายไทยก็มีนะคะ หลากหลายเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผ้าหมี่นะคะทุกคน สวยงามนะคะ ใส่สวยๆไว้อะไรให้กับ พระพันปีหลวงนะคะทุกคน ล็อก 029ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะนู่นนะคะ มีหลายเจ้าเลยนะคะ มาจากที่ไหนกันบ้างนะคะ เนี่ย นักท่องเที่ยว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาจากไสนอ
สวัสดีค่ะ มาช้อปปิ้งผ้าไหมสุรินทร์
ค่ะ สุรินทร์ค่ะนะคะ โอเคนะคะอ๋อ อ่ะมาเยอะนะทุกคน คนมาเดินเยอะเลยนะคะ วันนี้ดูเหมือนว่าจะคึกคักวันต้นเดือนหรือเปล่า แม่เอาคนละครึ่งอยู่บ่แม่ <laughs> เออบ่ต้องเฮ็ดดอก <laughs> ยังยาก ฮะ
ทำทานกับเขาไหมทานไหม
หนูบัตรคนจน <laughs>
วันนี้ไม่ได้ทำอะไรเลย
ก็บัตร
ทำก็ไม่
นะทุกคนเดี๋ยวเราไปต่อกันนะคะ ไปเลยเด้อเมเด้อจ้าโอเคค่ะ คนเยอะนะคะนู่นนะคะนักเที่ยวมาจากหลายที่หลายทาง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาจากทางไหนเนี่ยเนาะ
เที่ยว มาตลาดไหนนี่แหละ
<laughs> คนบ้านเฮานะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปทักทายบ้านสวายกันนะคะ สวัสดีค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผ้าไหมจาก ตำบลท่าสว่างนะคะ เป็น มี ผ้าพื้นสีดำด้วยนะคะทุกคน ท่าสว่างนะคะ น้องอยู่ร้านอะไรนะอยู่ท่าสว่างนะ
ไม้ใหญ่ไหมไทยค่ะ
อะไร
ร้านไม้ใหญ่ไหมไทย
ไม้ใหญ่ไหมไทยนะคะผ้าไหมท่าสว่างนะคะ
เดี๋ยวงวดหน้าจะมีลาย งวดหน้าเราจะมีลายราชวัตรยกดอกสีตะกอค่ะ
ลวกงวดหน้าใช่ไหมคะไม่มาที่มา
เดี๋ยวมางวดหน้าอีกประมาณ 2 อาทิตย์
นูเพื่อให้เขาดูหน่อยอ่ะแม่จะจบพี่จะจบอยู่ตรงร้านนี้พี่ตะวัน นะคะ เราเป็นนุ่งเป็นผ้าถุงก็ได้นะคะ
ตัดกางเกงก็สวย
ตัดกางเกงก็สวยนะคะอันนี้ก็คือเม็ดละขายเป็นเม็ดใช่ไหม
จ้า
เม็ดละ
ขายเม็ดละ700
700นะคะหนามากเลยค่ะทุกคนหนามาก
จ้าก็เป็นโท
หนักเลยเป็นทอบ้านนะคะทอกี่มือ นี่แน่นเลยนะคะทุกคน
แน่นมันแน่นอยู่
เนี่ยไปตัดเสื้อนะคะทุกคนหรือว่าจะทำเป็นผ้านุ่ง ผ้านุ่งนี่ประมาณ
2 เมตรก็ได้
2 เมตร2เมตร
แล้วก็อัดกาวแล้วก็ตัดเป็นกางเกง
อัดกาว สวยงามนะคะทุกคนนี่ก็คือผ้าไหมท่าสว่างนะคะทอมือหนักเลยนะคะฟรี มาได้นะคะที่ล็อกอะไรนะ
ไม่มีชื่อล็อกเลยค่ะ
ไม่มีชื่อล็อกแต่ว่าของเราก็มาวางเป็นผ้าทั้งมือหนึ่งแล้วก็มือสองนะคะให้เลือกมากมายเลยนะคะทุกคนอยู่ตรงจุดนี้นะคะผ้าไหมท่าสว่าง ก็วางที่ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะมาเลือกได้นะคะทุกคนนะคะขอบคุณน้องสาวมากค่ะขอบคุณมากค่ะ นะคะร้านบ้านไม้ใหญ่นะคะอันนี้ก็คือบรรยากาศตลาดผ้าไหมนะคะ ในวันเสาร์ที่1พฤศจิกายน 2568 นะคะเก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้รับชมกันในวันนี้นะคะเราก็หวังยิ่งว่า FC ทุกคนทุกท่านก็คงจะถูกใจในวิดีโอนี้นะคะหากผิดพลาดประการใดต้องกราบประทานอภัยเพื่อน FC ไว้ณที่นี้ด้วยขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกทุกกำลังใจที่ให้การสนับสนุนทางช่องของเรานะคะเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเรา เลยนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะสุขสวัสดีจะมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะโชคดีนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ